นี่ก็เดินมาที่ ข้างหลังพระร่วงนะครับ ที่จังหวัดนครปฐม
พระศิลา
นะครับอันนี้เขาเรียกว่าพระศิลานะครับผมอยู่ด้านข้างหลังของ อ่า หน้าพระร่วงของนครปฐมนะครับตอนนี้กำลังจัดงานอยู่ อันนี้ก็มี อ่า ผู้คนมาไหว้กันนะครับกลางแดดนี่ครับผมโซฟี่ให้ดูอย่างนี้นะครับ ครับอันนี้เป็นข้างล่างนะครับผม
จะได้ทำบุญทำอะไรเองไม่ทำเอาเองเออ พระศิลาดีกว่า เนี่ยไหว้พระศิลานี่ไหว้
นี่เขาเรียกว่าพระศิลาเดี๋ยวเดินไป ขึ้นไปนะครับผมจับภาพอย่างนี้ให้ดูกัน
ไหว้พระศิลานี่นะ
นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพระศิลานะครับซึ่ง พระร่วงของจังหวัดนครปฐมก็ตั้งอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็อยู่อย่างนี้ นะครับผมดูภาพกันอย่างนี้เนาะทุกคนจ๋าวันนี้พาเพื่อนๆมาดู
คุณน้องก็ต้องไปน้ำแน่
พระศิลากันนะครับ
ไหนอ่ะให้ดูแผนกอยู่ตรงไหน
ครับองค์ใหญ่สวยๆเลยนะครับผมนี่
นะ
การปิดทอง เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
พี่บุ๋มได้พี่บุ๋มได้อะไรผ้าห่มนาโน
บูชากันนะครับผม
พี่ต้อยพี่ต้อยได้ผ้าห่ม เออพี่ต้อยได้ผ้าห่มนาโนพี่ต้อย
องค์พระร่วงจะอยู่ข้างในต้องขึ้นสะพานนี้ไปอีก นะครับผมอันนี้เป็นข้างหลังขององค์พระร่วง ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้แหละไปที่พระร่วงกัน นะครับผมอันนี้ให้ดูภาพข้างล่างอย่างนี้นะครับผม เห็นไหมครับผมจะเดินไปก่อนนะ เดินไปขึ้นที่สูงก่อนแล้วจะจับภาพลงมา ข้างล่างให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับค่อนข้างจะสูงนะเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้ยังสูงไม่พอนะครับผมยังสูงไม่พอ ต้องเดินเข้าไปอีกขึ้นเข้าไปอีก ขึ้นเข้าไปอีกเอ้าดูผู้บ่าวเฒ่าเด้อย่างขึ้นทั้งเทิงพี่น้อง นี่ นี่ตรงข้างหน้าไอ้ตรงข้างหลัง จะเป็นสูงสูงอย่างนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็สูงอันนี้จากข้างหลังถ่ายจากข้างหลัง ซึ่งข้างหน้าองค์พระร่วงก็ จะอยู่ จะอยู่ข้างหลังของโบสถ์นี้นะครับแล้วก็ถ้าเดินวนไป อย่างนี้ ก็จะเป็นองค์พระร่วง อยู่ข้างหน้าอันนี้เป็นข้างหลังขององค์พระร่วง อย่างนี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับ อันนี้เป็นช่อง ข้างหลังนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ช่องข้างหลังของพระอุโบสถ เดินไปหน่อยนึง นะครับ ขึ้นมาที่สูงก็ จะออกอาการหอบๆหน่อย นะครับก็ อาศัยร่มไม้หน่อย นี่ข้างบนนี้ครับผมข้างบนนี้ก็จะมีร่มไม้ นะครับจะมีร่มไม้ ซึ่งสถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นองค์พระเจดีย์นะครับของจังหวัดนครปฐม นะเพื่อนๆให้ดูกันอันนี้มา ช่วงนี้แดดหน่อยเนาะทุกคน ช่วงนี้แดดหน่อยก็พาเพื่อนๆได้ดูให้คุ้มเลยล่ะ ได้มาแล้วก็ให้ดูให้คุ้มเลยนะครับ ดูให้คุ้มเลย นะครับก็ ใกล้จะงานแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนๆ อันนี้คืออยู่ข้างบนนะนี่คืออยู่ข้างบน อันนี้เป็นต้นไม้เห็นไหมครับผม ต้นไม้ ใบใหญ่ๆต้นไม้ต้นใหญ่ๆอยู่บนนี้เลยครับผมอยู่บนองค์พระปฐมเจดีย์ นะครับแล้วก็มีต้นไม้ทางนู้นก็ต้นใหญ่ด้วย อ่าเดี๋ยวมาดูนะคลิปนี้จะยาวหน่อยนะเพื่อนๆเดี๋ยวขอพักคลิปไปก่อนนะครับ